ของการล้างรถด้วยเครื่องอัตโนมัติข้อเสียก็คืออย่างนี้ครับ เขาไม่เป่าออกให้ดูดิ ดูสภาพ เละไหมล่ะ เครื่องมันปั่นอย่างเดียวแล้วมันไม่มีอะไรถ้าเป็นคนล้างก็จะสะอาดกว่า อย่างน้อยก็คือฉีดน้ำทิ้งเปิดฝาท้าย มันไม่มีไงจุดเนี้ยเครื่องอะ แล้วพนักงานก็ไม่ยอมแบบเปิดฝาท้ายแล้วก็เป่าลมมาเป่าออกให้ โอ้ สองร้อยบาท สรุปบทสรุปคือไม่คุ้ม สองร้อยบาท การใช้เครื่องอัตโนมัติ ของญี่ปุ่นแต่มาตรฐานไทย เครื่องมันก็โอเค <laughs> แต่การปฏิบัติของ เจ้าหน้าที่การทำงานมันก็ไม่ค่อย work นะ ดู เดี๋ยวผมต้องไปล้างเองอีกเนี่ย ก็แค่สะอาดแค่สีครับ แต่ว่าไอ้เนี่ยใต้บังโคลนเละ เพราะว่ามันขัดมัน มันแค่วิ่งแค่ลูกกลิ้งมันวิ่งแค่ข้างนอกไง ใต้บังคงบังโคลนอย่างเงี้ยมันก็เละอยู่เดิม ไม่คุ้มครับ ไม่คุ้มไม่ work ล้างคนดีกว่า เนี่ยดูดิ มัน work ที่ไหนเนี่ย <laughs> มันแค่ปัด เครื่องมันก็ปัดแค่นี้แต่ตรงเนี้ยมันไม่ได้ไง ก็คนล้างเอาเชฟ บทสรุปคือไม่ work อย่าไปล้างเลยเสียดายตังค์ ถ้าห้าสิบบาทคุ้มอยู่ แต่ถ้ามาด่วนๆเนี้ยสองร้อยไม่คุ้มนี่ดูเละ เละตุ้มเป๊ะ